วันนี้นะครับผมมีรถที่ใช้มาเพียงแค่ สิบเอ็ด เดือนนะฮะกลิ่นข้างในยังใหม่อยู่เลยนะฮะและไมล์ใช้มาเพียงแค่ หมื่น กิโลเมตรพร้อมสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันครับ ตัวนี้นะครับคือตัว FORD EVEREST สองจุดศูนย์ TITANIUM PLUS นั่นเองนะครับเป็นตัวสีพิเศษนะสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นั่นเองหรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยสีน้ำเงินนี่แหละแต่ว่ามันดูเป็นแบบ ไล่เฉดจากสีน้ำเงินเป็นสีดำได้ด้วยซึ่งถ้าเรามองไกลๆบางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นสีดำซึ่งสีนี้เป็นสีพิเศษที่หายากในตลาดแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวไมล์ใช้มาเพียงแค่ หมื่น กิโลเมตรนะรถใช้มาเพียง สิบเอ็ด เดือนนะฮะนับจากที่เจ้าของออกรถมาเลยนั่นเองกลิ่นตัวรถด้านในเมื่อกี้ผมดมมาแล้วยังใหม่อยู่เลยนะฮะและไมล์ที่ใช้มาก็น้อยอยู่ หมื่น กิโลเมตรเทียบกับรถป้ายแดงนะราคาหายไปถึง ห้าแสน บาทเลยนะครับแล้วตัวนี้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถ้าใครอยากได้รถตัวท็อปขับสองนะและที่สำคัญนะครับคันนี้นะมี warranty ศูนย์อีกสามปีนะครับไมล์แสนโลนะฮะและที่สำคัญผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วด้วย และยังสามารถไปเคลือบแก้วต่อได้ในระยะต่อไปในสมุดจะมีระยะบอกนั่นเองนะครับ และนอกจากออปชันที่ผมพูดไปว่าทุกคนจะได้สำหรับซื้อคันนี้นะยังได้ป้ายนี่ด้วยนะเลขสามตัวหนึ่งเก้าศูนย์นั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบก็ดีใจไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจทักเข้ามาแล้วกันที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มของเราจะมี Facebook YouTube ไลน์ แอด ไลน์ แอดเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ตรงนี้แล้วกันรีบสแกนเข้ามาดูแล้วกันว่าเดือนนี้หรือเดือนหน้าคันนี้จะอยู่กับเราไหมนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูรีวิวกันแล้วกันนะว่าตัวรถเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัว FORD EVEREST กันดีกว่านะว่ารถที่ใช้มาเพียงแค่ สิบเอ็ด เดือนนะสภาพตัวรถเป็นอย่างไรกันบ้างและได้ป้ายไปเลยตัว หนึ่งเก้าศูนย์ นะฮะในกล้อง GoPro ก็ยังมีความเฉดไล่บูไล่ดำอยู่นั่นเองนะฮะตัวไฟนะครับสวยงามนะฮะหลอดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นั่นเองนะฮะขาวสะอาดนะนี่เลยนะฮะด้านหน้านะโดนสะเก็ดเม็ดหินนิดหน่อยนะนี่เลยถึงรถมันจะเป็นรถที่ใหม่มากนะฮะแต่ว่ามันต้องมีผ่านการใช้งานกันมาบ้างนะฮะนี่จุดนี้นะฮะเล็กน้อยนะฮะนี่ ด้านล่างนะไฟตัดหมอกพร้อม Parking Sensor นั่นเองนะครับกระจังหน้าดุดันเลยนะฮะมีโลโก้ Ford สีน้ำเงินนั่นเองนะครับนี่นะโลโก้ Everest นะฮะด้านบนนะฮะเทคเรียงกันไปเลยไฟด้านขวานะนี่เลยดูสะอาดตานะฮะ ไม่อมเหลืองแน่นอนนะสำหรับรถที่ใช้มาเพียงแค่ สิบเอ็ด เดือนเท่านั้น คิ้วซุ้มล้อเล็กๆยังไม่โดนแดดกัดนะครับสภาพดีอยู่แม็กเดิมโลโก้ฟอร์ดตรงกลางนะครับอันนี้จะเป็นสีออกเทาๆหน่อยตัดสลับสีโครเมียมนั่นเอง ตัวดอกยางประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นดอกยาง อาร์ ยี่สิบ นะ ตรงแก้มนะมีโลโก้ Everest นะครับ กระจกนะฮะ โอ้โห เห็นหน้าผมอีกแล้ว แล้วมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวยังไม่มีรอยร้าวนะฮะ และด้านล่างพลาสติกสีดำครับผม มือจับเป็น keyless นะ มีปุ่มกดปลดล็อกเข้าไปได้เลยถือกุญแจนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีฟิล์มกันรอยนะฮะ ไม่รู้ใน GoPro มองเห็นไหมแต่ตรงตาคนปกติเห็นนะฮะ ลานบันไดใหม่สวยงามนะไว้เหยียบขึ้นไปก่อนขึ้นรถนั่นเอง ล้อแม็กเดิมๆด้านหลังด้านขวานะฮะ ดูสิดูสิมีรอยเบียดฟุตบาทมาไหมครับ ดอกยางลึกๆนะฮะ ก็ใครซื้อคันนี้ไปเรื่องยางก็ไม่ต้องห่วงนะ ไฟด้านหลังนะฮะเดิมๆไม่มีกรอบครอบนะฮะ ประตูไฟฟ้าด้านหลังนะครับ นี่เลยเจ้าของเก่าคุมทรีมนะฮะ แบบอยากให้รถดำดู dark ดูมืดดูดิ แบบว่าคุมโทนไปหมดเลยนะครับ กดปุ่มปิดหนึ่งทีนะฮะ เสียงเบาเงียบมาก ดู ไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะ และด้านหลังนะฮะ มี parking sensor อีก สี่ จุดนั่นเอง นี่นะ ไฟด้านซ้ายตอนติดนะฮะ จะกระพริบหน่อยในกล้อง GoPro ครับ ล้อแม็กนะฮะ ด้านซ้ายด้านหลังนะฮะ ตรงนี้มีแต่พวกคราบรอยแว็กนะฮะ รอยเบียดฟุตบาทไม่มีนะ ดอกยางลึกๆครับ สภาพดอกยางจัดว่าสบาย มือจับนะฮะติดฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยครับ กระจกฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเหมือนจะมีรอยคราบตรงนี้เห็นไหมเอาเช็ดออกเช็ดออกโอเค ถือว่าไม่มีตำหนินะฮะ ไฟไม่มีรอยร้าวนะล้อแม็กด้านหน้าด้านซ้ายครับ โดยรวมสี่ล้อสภาพใหม่นะหายห่วงเลยนะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยถือว่าดีเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะฮะ ดอกยางก็ยังลึกๆอยู่นะฮะคันนี้สีพิเศษแบบนี้นะฮะต้องมาดูกันนะฮะว่าลูกค้าคนไหนจะได้ไปครับมาลุ้นกัน ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคลิปนี้จะปล่อยก่อนหรือว่ารถจะออกก่อนคลิปนะฮะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะฮะและตัวนี้นะฮะรถเนี่ยเจ้าของเก่าออกมาวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับนี่เจ้าของออกมาวันที่ สิบแปด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองถ้าคำนวณแบบ เบาๆก็คือเข้าเดือนที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็ถือว่ารถยังไม่ครบหนึ่งปีเลยนะฮะใครได้คันนี้ไปนะถือว่าดีเลยตัวออปชันด้านหน้าหรืออะไรพวกนี้ผมบอกได้เลยว่ามันใหม่มากส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็น book service ของ ตัวเคลือบแก้วนะฮะ Glossy Service ก็คือมันยังมีให้ไปทำฟรีนะฮะอีกตอนนี้ปั๊มไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหกรอบนั่นเองถ้าใครได้คันนี้ไปถือว่าได้ออปชันตรงนี้ไปด้วยเลยนะฮะสตาร์ทดูแบบไม่มีความ delay ตัวจออะไรทุกอย่างมาใหม่หมดเลยนะฮะคันนี้นะไมล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้า กิโลเมตรนั่นเองไม่ต้องพูดเยอะนะจอไมล์เรือนไมล์ทุกอย่างเท่ดูดีสะอาดเพราะว่ายังใหม่มากและตัวพวงมาลัย multifunction cruise control โลโก้ Ford แต่ชั้นงา แต่ชัดเจนเสียงดังฟังชัดนะฮะ แล้วก็ cruise control ก็อยู่ด้านด้านขวานั่นเองนะครับ ตัวโครเมียมสีเทาดูดีนะฮะ สภาพพวงมาลัยเนี่ย คือดูแค่ตาเปล่าเนี่ย คือดูรู้เลยว่ารถโคตรใหม่นั่นเอง ตัวจอจะมีระบบนำทางแบบ Navigator แอร์ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน แอร์แยกปรับซ้ายขวาได้เลยนะครับ ปรับตรงบวกกับลบนั่นเองนะครับสองฝั่งนั่นเองนะครับพัดลมปรับตรงกลางนะฮะง่ายๆนะครับ นอกจากจะมีแอร์แยกปรับซ้ายขวาได้แล้ว ก็ยังมีชาร์จ wireless แบบไร้สายนะฮะแต่ผมขอตีอย่างนี้แล้วกันว่าปกติตัวชาร์จ wireless แบบไร้สายเนี่ยมันจะวางนอนอย่างนี้เลย แต่ของตัวรุ่นนี้เนี่ยจะวางแบบอย่างนี้เข้าไป วางแบบแคบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่วางนี้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะติดให้เองนั่นเองนะครับ แล้ว ยู เอส บี มีหนึ่งรูนะฮะ ตัวด้านหน้าตรงนี้กรอบสีเทา มีเขียน Everest นะฮะ เบาะเนี่ยน่าจะเป็นไฟฟ้าคู่อยู่แล้ว เก็บน้ำด้านหน้าเก็บได้ สาม แก้ว อันนี้แก้วเล็กๆนะฮะ ตรงกลางมีอีก สอง แก้วใหญ่ๆ นั่นเองนะฮะ และด้านเบาะเนี่ยถือว่าใหม่มาก รอยเหี่ยวไม่มีเลย สีดำล้วนดูหนาดูนั่งสบายนั่นเองนะครับ สภาพเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ดูแต่บอกได้เลยว่าใหม่มาก กล้องถอยหลังนะฮะจะมี สาม เรดาร์สีแดง สีเหลือง สีเขียว และมีเส้นปะ ซึ่งเวลาเราหมุนนะฮะเส้นปะไม่หมุนตาม ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ สิบ speed นะฮะตอนปรับเนี่ยมีตัวบวกตัวลบตรงเกียร์ให้เล่นด้วย คล้ายๆ paddle shift ไว้เล่นเกียร์ กดทีเดียวนะอันนี้เราจะเปิดฝาที่มันไว้บังกันแดดก่อนหนึ่งรอบนะฮะแล้วเรากดอ่ะอีกหนึ่งที นี่ นะถือว่ามีประโยชน์อยู่แล้วนะสำหรับรถ Panoramic Sunroof ตัวท็อปขับสองนะคันนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะฮะที่ชอบรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งชอบสีที่มันไล่เฉดเป็น สอง สีก็คือสีน้ำเงินตัดสลับสีดำหรือมันไล่เฉดกันนั่นเองนะฮะก็ดูคันนี้ดูคลิปนี้ดีๆแล้วกันนะครับ และถ้าเป็นผมเนี่ยซื้อคันนี้ไปเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนอาจจะเป็นพรมที่วางรองเท้า เพราะว่าตัวรถด้านในเนี่ยจะสีดำหมดเลย มันก็จะเป็นโทนมืดนิดนึง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนพรมให้มันเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเป็นสีแดงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความต่างหรือความตัดของตัวรถให้มันดูเด่นมากยิ่งขึ้น สภาพเบาะเนี่ยผมแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย คือมันใหม่แบบ ใหม่แบบใหม่มากนะฮะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีตัว สิบสอง โวลต์แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ให้ชาร์จอีกนั่นเองนะฮะ เบาะถือว่าผ่านเกณฑ์ทุกอย่างตัวทุกอย่างใหม่ ไฟตรงกลางปรับได้ด้วย เปิดได้นะฮะ แอร์ก็มีตรงนี้ให้เราปรับนะฮะ โดยรวมสภาพตัวรถใหม่มาก กับรถที่ใช้มาเพียงแค่ หมื่น กิโลเมตร รถ สิบเอ็ด เดือนนะฮะ ราคาหายไปถึง ห้าแสน กว่าบาทพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยก็ฝากคันนี้ไว้แล้วกันนะฮะ ถ้าใครที่สนใจ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.